ยืดมาก ชิ้นนี้มัน กลมเกลียว ความสุขของเราวันนี้ ความสุขของลูกวันนี้ดีกว่า เอออยากรีวิวอาหารอะมาม่าปกติไม่กินนัตโตะ
ไม่กิน
ไม่ชอบ
ไม่ปลื้ม
อย่างหนึ่งที่คนเขาอาจจะรู้สึกไม่ค่อยคุ้นชินกับนัตโตะ อย่างมาม่าไม่ชอบเพราะว่าอะไรอะ
อืม กลิ่น
เราก็ไปฟูจิซูเปอร์ แล้วก็ซื้อทุกอันที่อยู่ในตู้เลยนะ
ยี่ห้อในเชล เขาเรียกว่ากวาด
ก็จะเลือกอันที่มัน
ไม่มีชูรส
ไม่มีชูรสนะคะ อันนี้แม็กดูหมดแล้วมีทั้งหมด สิบเจ็ด อัน ถ้าวันนี้เรากินเนี่ยแม็กคิดว่าเราคงจะ เอ่อกระเพาะเราอาจจะแข็งแรงเกินไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราแบ่งเป็นสองตอนแล้วกัน
อือฮึ ได้ค่ะ
ดีไหมทฤษฎีของแม็กคือว่าเราจะทำของที่มัน healthy ทำยังไงให้มันอร่อย
อือฮึ
นึกออกปะซึ่งวันนี้เราจะมาลองกัน เราก็จะมีตัวช่วยเรา ที่ใช้มันกินได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็มีไข่มานะคะ มันจะเพิ่มความข้นๆนัวๆเนาะ มีกระเจี๊ยบ แล้วแน่นอนเราก็จะมีซอสปรุงรสที่เรารู้ว่าไม่ใส่ชูรสแน่นอนนะคะ
ค่ะ
ก็คือรีซอสที่เราทำเองที่ญี่ปุ่นเขาใส่ให้ใส่ สามสิบ อันนะคะ แล้วคือในปกโดยปกตินัตโตะที่เขาให้มาเขาก็จะให้มาพร้อมมัสตาร์ดกับโชยุหรือซีอิ๊ว แต่ว่าถ้าบางทีมันไม่พอเพราะเรามีเครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถใส่ seasoning ของเราเองได้ไม่ผิดกติกานะคะนัตโตะเนี่ยเขาถือว่าเป็น superfood เลย
ไม่
หมายหมายถึงว่า โดยการที่เขามีเป็นถั่วที่ถั่วเหลืองที่โดนหมักแล้วเนี่ย เอนไซม์เขาอะค่ะมา
อือฮึ
มันเป็นโปรไบโอติกที่ดีมากๆ ไอเอนไซม์ในนัตโตะอะค่ะ มันช่วยเรื่องการอุดตันของเลือดในเส้นเลือด อืม อือหืออร่อย อืมอร่อยนกคู่ดีมากเลยอะกลิ่นไม่แรงอะใส่รีซอสไปแบบ ไม่มีกลิ่นเลยมาเป็นไงบ้างกินกินแล้วเหม็นไหมวันนี้
วันนี้ไม่เหม็น
อืมเนาะ อืม อร่อยอ่ะ
ลองกินแบบเรียวๆดู
อืม นี่ Leap of Faith คือถ้าแบบชอบความ hardcore หน่อยเราว่าต้องแบบเม็ดใหญ่
อือฮึ
เม็ดเล็กจะแบบ จะกินง่ายกว่าค่ะมาม่าแม็กว่านะวันนี้เราคุยความสุขแล้วเพราะเราเป็นนักรีวิว <laughs> รีวิวของที่คนเขาไม่รีวิวกัน เราสนุกอะอร่อย ลุยไหม เฮ้ยมึงดีใจมากเลยอะมาม่าดูแบบ มาม่าดูแบบ enjoy อะ เฮ้ยมาดู enjoy อะ โอเคอะ นี่เราไปทำข้าวปั้นอะทำลูกเฉยๆอันนี้ลูกเฉยๆเลยอะ เค็มด้วย นี่นะคะอือ อืม เราเป็นบ้านที่ไม่ไม่ไม่เปลืองของ เพราะฉะนั้น ชวนมากินเพราะต้องรีวิวเก้าอันเนี่ย เราไม่ทิ้งเรากินหมดเลยนะคะไปได้ของวินี่หมดแล้วเลยอ่ะก็มาชอบนี้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยคะแนนกัน อันเนี้ยเป็นแบบของ ยี่ห้อนี้จะแบบดูเม็ดใหญ่ๆหน่อยยี่ห้อ อิโตฮิกิลองดูสิ อุ้ย โหอันนี้คือแบบแบมอะถ้าใครชอบแบบอารมณ์เปรียบเทียบน่าจะเป็นแบบ single malt อะ อันเดียวรู้เรื่อง แล้วแบบเฮ้ยแต่เราชอบมันมีกลิ่นความหอมๆ มาเรามีนัตโตะ สิบเจ็ด ยี่ห้อ แพ็คละสามอัน หมายถึงว่ามีนัตโตะประมาณห้าสิบอัน คืออีกสองสัปดาห์เนี่ย ไม่ต้องกินอะไรละ นอกจากนัตโตะทุกวัน เดี๋ยวจะสรรหาเมนูเออรู้แล้ว นี่ไงเดี๋ยวจะสรรหาเมนูนัตโตะมาทำเป็นไงบ้างอ่า แบบนี้ถือว่าต้องต้อง hardcore ต้องชอบจริงๆอะถั่วหมัก
ต้องคนชอบ
เขาเขียนอะไรอะ ของโอ้โห
ของท่านประธาน
เฮ้ยถั่วหมักของท่านประธานนะคะแต่หน้าท่านประธานเป็นคนจีนอะ จีนปะหรือว่าญี่ปุ่นอะไม่ใช่ไทยแน่นอนอะ ประธานไหนก็ไม่รู้อะ นี่อันนี้คือเขาไม่มีซอสให้
ไม่มีซอสให้เขาปรุงมาเสร็จเรียบร้อย
จริงเหรอขอดูข้างๆหน่อยปรุงแล้วเหรอ
ไม่รู้สิก็บอกส่วนถั่วหมักของ
อือหือ ยังไม่ปรุงไปเราก็ปรุงด้วย Resource Resource เป็นซอสที่ low sodium ฉะนั้นแบบใส่เยอะนิดนึงก็โอเคนะ ถ้าเราจะกินกับแบบ ข้าวกับผักอะไรเงี้ยค่ะ อืม อือหือมา ไม่เชื่อไม่เชื่อเมื่อกี้ อืม เฮ้ย
อ่ะอันนี้ของ
รีซอสเข้ากับนัตโตะได้ดีมาก คือกลบกลิ่นเลยอ่ะ นี่ของคนไทย อะไรยี่ห้ออะไร นัตโตะ Innovate the Food ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย ซูบากิฟู้ดนะคะ คือคนอื่นเขาจะใส่โฟมมาแต่ว่าคนนี้ ใส่เป็นแบบถังพลาสติกมา แล้วก็เหมือนให้ปริมาณที่น้อยกว่า มาแม็กชิมแล้วนะ ชิมก่อนเลยนะนำร่องไปก่อนเลยนะ เอาแล้วนะ เค็มอ่ะถึงเค็มเลยไม่เหมือนข้าวมั้ง อันนี้คือฟู้ดเหมือนกันมันเหมือนกันนี่เฮ้ยแป๊บนึงนะ คือรู้ว่าซอสเขาเค็มไปอ่ะ
ถั่วเขาขม
เราเลือกคู่ชนะไหมอ่ะ อ้าวเฮ้ยอันนึงไม่ได้เหรอแล้ว
แต่
แป๊บเก้าอีกอันนึง มาบอกไม่ไหวแล้ว อีกนะอีกอันได้ไหม
ได้
ได้ไหม มาถึงมาถึงจุดนี้ต้องบอกเขาแล้วแหละว่าจะรีวิวเก้าอัน ถ้าคนทั่วไปเห็นจะคุ้นเคยมากที่สุดอ่ะทำไมอันเนี้ยเหมือนมันอยู่ในซูเปอร์เยอะเราก็คิดว่าน่าจะคนน่าจะเห็นกันเยอะ
แบ่งให้อาม่าจะมีกรอบ
เค็มอ่ะ
เค็ม
อย่างหนึ่งอ่ะเราว่า โชยุของซอสของบางอันแบบต้องใส่แล้วระวังนิดนึงมันเค็มเกินไปอ่ะ
ต้อง
มาค่ะ มาว่าไหน มาชอบที่สุด
มือใหม่ๆเลยต้องกินอันนี้
อันหมามาคิดว่าถ้าถ้าสมมติมือใหม่ก็คือ หมามาชอบอันนี้แต่ถ้าหมามาตัวหมามาชอบก็คือเป็นเล็กของยี่ห้อนี้เฮ้ยเราแม็กก็เหมือนกันชอบนกฮูก
สีขาว เม็ดเล็ก นกคู่ดี
นกฮูกแม็กว่าแม็กเม็ดเล็กเหมือนกันแม็กให้ชนะ
เม็ดเล็กนกคู่นะ
แต่ถ้าส่วนตัวเลยนะแบบ personal preference จริงๆเลยนะ
อือฮึ
ให้ถ่ายชอบอะไร
อันนู้น
เออชอบเนี้ยคือมันแบบมันจริงมันจริงใจมากเลยเราชอบแล้วถั่วมันไม่เหมือนคนอื่นอ่ะมันนุ่มอ่ะมันเหมือนไปโดนถั่วแบบ
hardcore แต่สามอันยังไม่เอา
โหมันไม่ได้อ่ะ
ขอให้ราคาไม่
อันนี้ก็อันนี้ก็ไม่เลวนะ แต่แบบเราชอบเนี่ยเห็นดูอีกด้วย
เค็มก็ไม่เค็มด้วย
ใช่ไม่เค็มมากด้วย เราชอบวันนี้นะ สิ่งคนที่ชนะเลิศวันนี้ก็คือ
สีเหลือง
สีเหลือง
นกฮูก
นกฮูกแต่ว่าเราก็มี รางวัลที่เรารู้สึกว่าถ้าคนอยากจะเริ่มกินก็คือเป็นนกฮูกสีขาว แล้วก็อันนี้คือสมมติใครที่แบบโอ้โหเรารู้สึกว่าเรา hardcore
เป็นมือโปร มือโปรกิน
เออเป็นคนชอบกินของหมักของดองอยู่แล้วนะ เราบอกเลยว่า <laughs> ต้องโดนอันเนี้ย พรุ่งนี้เรามีรีวิวอีก แปด อันนะคะ โอเค เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนกันนะ บ๊ายบาย พรุ่งนี้เจอกัน อีกเจอกันเทปถัดมานะคะ part สองของการรีวิวนัตโตะกันค่ะ